สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณ FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ วันนี้ป้าก็ได้ มาเดินสำรวจผักป้าอรเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นถั่วนะคะ ถั่ว ที่ย่าพานะคะ เพาะปลูกไว้นะคะ เพาะปลูกไว้เป็นแถวเลยนะคะ เป็นแถวเลย ป้าอรก็ได้มารดน้ำนะคะรดน้ำ ก่อนที่จะกลับบ้านนะคะ ก่อนที่จะกลับบ้าน น้ำก็นี่นะคะ ก็เหลือนี่ถังหนึ่งนะคะ ถังหนึ่งนะคะ น้ำ มาค่ะทุกคนมาช่วยป้านะคะ รดผักนะคะรดผักนะคะ เฝ้าหดก่อนพ่อแม่พี่น้องมันสิค่ำสิมืดเนาะ นี่ก็5:30ละค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวป้าก็เฝ้าหดเดี๋ยวป้าก็สิเฝ้าเมื่อแล้วค่ำแล้ว หดให้เบิดน้ำนี่ก็เมื่อละค่ะพ่อแม่พี่น้อง อยากจะขอเจ้าได้บ่ โอ้ยอยากร้องเพลงก็ร้องบ่ถือพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ร้องเพลงก็ร้องบ่จบ อยากร้องอยากร้อง ขอบคุณฟ้าที่ทำให้เฮาได้พอกัน ขอบคุณสวรรค์ที่ลุตูนฉันในวันนี้ เพิ่นฟังมาเด้อค่ะคุณ FC ร้องผิดร้องถูกกะ ขออภัยหลายๆนะคะเด้อ อยากร้องเพลงแต่กลัวร้องไม่ถูกนะคะ ป้าก็ รักที่อยากจะร้องเพลงนะคะแต่บางทีก็อย่างว่านะคะ เราร้องไปก็ผิดผิดถูกถูกเนาะ คลายเครียดค่ะพ่อแม่พี่น้อง ใกล้แล้วนะคะใกล้แล้วผักป้าก็ใกล้จะได้กินแล้วนะคะ คงจะทันนะคะคุณ FC ปีใหม่นี้นะคะคงจะเก็บกินได้นะคะ ผักหอมชีผักหอมป้อมผักกาด งามแล้วงามแล้ว จะเหน็ดจะเหนื่อยแค่ไหนจับมือฉันไว้นะคนดี นี่นะคะเพลงนี้นะคะที่ป้าชอบนะคะที่ป้าชอบนะคะ จับมือกันไว้นี่นะคะนี่นะคะป้าออนชอบมากเลยนะคะเพลงนี้นะคะ ก็เป็นเพลงของลุงกับป้าเนาะนี่นะคะ คือ เราต้องจับมือกันไว้นะคะสู้ไปด้วยกันนะคะ โอ้ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะเหลือ อีกบัวหนึ่งนะคะก็จะหมดแล้วน้ำนะคะ เดี๋ยวป้าอรพาคุณ FC มาดูผักป้าอรใกล้ๆนะคะ อันนี้ก็กำลังแตกงอกนะคะกำลังแตกงอก อันนี้เป็นผักหอมนะคะหอมอะไรเนาะ ที่ป้าอรจำได้นะคะเนี่ยผักตรงนี้นะคะเป็นผัก ผักขึ้นช่ายนะคะขึ้นช่ายนะคะนี่นะคะ กำลังออกค่ะคุณ FC ค่ะกำลังออกนะคะ ก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะคะคุณ FC ที่ป้าอรหวานนะคะ อันนี้ก็ผักหอมป้อม ผักหอมชีคนไทยนะคะ บ้านเฮ้าห้องผักหอมป้อมนี่นะคะ กำลังงามค่ะกำลังงาม เดี๋ยวปีใหม่เนี่ยก็สงสัยใส่ลาบใส่ก้อยได้แล้วพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็ผักซี่ลาวค่ะผักซี่ลาว จักหน่อยก็เก็บใส่แกงอ่อมได้ละค่ะพ่อแม่พี่น้อง แกงอ่อมใส่กระลอกกระแตก็ได้นะคะพ่อแม่พี่น้องจักหน่อยนี่ก็พ่ออ่อมนี่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ผักชีลาวผักชีลาวใส่แกงอ่อมแซ่บหลายเด้อสิบอกให้อันนี้ก็ผักกาดค่ะผักกาด ผักกาดสร้อยผักกาดกระจ้อนนะคะ ผักกาด กระจ้อนว่าสั่นว่า ห้องยากหลายเนาะซื้อผักกาดก็ได้นี่พ่อแม่พี่น้อง มี2,000ค่ะ พันสอยกับพันบ่สอยเนาะค่ะเนาะผสมผสานกันค่ะคุณ FC นี่นะคะผักป้าอรงามแล้ว ตัวนี้นะถอนไปกินได้เลยเด้อค่ะแปลงนี่ค่ะถอนไปกินรอบนึงแล้วค่ะถอนไปกินรอบนึงแล้วนะคะนี่นะคะกินกับป่นกับแจ่วนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ป้าอรก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะรีบไปรดผักให้เสร็จก่อนเนาะก็น้ำก็เหลือประมาณนิดนึงค่ะเดี๋ยวก็เสร็จค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ